สวัสดีครับผมดรสมบัติสุขมณีนะครับวันนี้ มีเวลาก็จะมา อธิบายถึงสินค้าตัวหนึ่งของเรานะฮะ ซึ่งเหมาะสำหรับพี่น้องชาวสวนผลไม้ทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะสวนทุเรียนนะฮะแต่จริงๆแล้วก็เหมาะกับพวกไม้ผลทุกชนิดรวมทั้งพืชไร่พืชสวนจริงๆก็ใช้ได้หมดก็คือวัสดุตัวนี้ก็คือเป็นวัสดุซึ่ง เป็นวัสดุปูนชนิดหนึ่งนะเป็นพัฒนาขึ้นมาพิเศษนะ คือเรียกว่าเป็นอัลคาไลน์ K plus นะครับซึ่ง อัลคาไลน์ K plus ก็คืออัลคาไลน์นี่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษก็แปลว่าตัวที่เป็นเป็นวัสดุด่างเป็นวัสดุที่เป็นเป็นเบสนะฮะ แต่เนื่องจาก สินค้าตัวเนี้ยอยู่ในตราทหารดินนะครับ บรรจุภัณฑ์พัฒนาขึ้นมาเป็นขนาดยี่สิบห้ากิโลกรัมสินค้าช่วงหลังก็เหมาะเพราะยี่สิบห้ากิโลกรัมนี่เหมาะสำหรับ การยกนะครับซึ่งจะทำให้ไม่เสีย สุขภาพนะครับ เพราะว่าปัจจุบันชาวสวนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็อายุมากแล้วนะลูกหลานก็ไปทำงานในกรุงเทพกันหมดนะจริงๆสินค้าตัวเนี้ย เป็นสินค้าซึ่ง ถูกสร้างขึ้นมาด้วยเจตนาที่ว่าเนื่องจากส่วนใหญ่แล้วปุ๋ยช่วงหลังนี่ผมก็ทำตลาดอยู่ในไม้ผลนะซึ่งโดยเฉพาะทุเรียนซึ่งเป็นที่นิยมช่วงนี้แต่ปรากฏว่า ทุเรียนเนี่ยปกติเขาเริ่มทำลูกกันนะถ้าเร่งๆหน่อยก็อาจจะประมาณสักสามปีสี่ปีเดี๋ยวนี้เริ่มทำลูกกันแล้วแต่ปรากฏว่า ไม่เพียงไม่กี่ปีนะฮะทุเรียนก็มีปัญหาเรื่องตายยืนต้น นะครับ จริงๆถ้าทุเรียนนี่จะสังเกตว่าถ้าทุเรียนธรรมชาตินะอายุมันเป็นร้อยปียังมีเลย เดี๋ยวนี้ทุเรียนอายุสิบปี เก้าปีแปดปีมีทยอยตายกันส่วนหนึ่งก็คือปัญหาจากรากเน่านะครับซึ่งเกิดจาก ปัญหาของเชื้อไฟทอปธอราแล้วก็ รวมทั้งสภาพดินที่มันเป็นกรดนะเนื่องจากการใช้ปุ๋ยเคมีที่ต่อเนื่องมานะบางทีพื้นที่เกษตรบางจุดเนี่ยอาจจะเปลี่ยนจาก พื้นที่ที่เคยเป็นเป็นยางพารานะฮะพอยางพอพอยางราคาไม่ดีทุเรียนราคาดีก็เปลี่ยนสวน เป็นสวน ทุเรียนนะแต่ปรากฏว่าดินนะมันถูกใช้มานานต่อเนื่องซึ่ง มีการใช้ปุ๋ยเคมีมานะมันทำให้ ปุ๋ยเคมีนะมันมีความเค็มแล้วก็ความเป็นกรดสะสมอยู่มันทำให้ทั้งดินนะมีปัญหาเรื่องดินกายภาพก็แข็งด้วย นะ ส่วนความเป็นกรดเนี่ยท่านคงพอ เดาได้ว่าไอ้กรดเนี่ยส่วนใหญ่บางทีไปถูกมะนาวหรือว่าอะไรที่เป็นเป็นกรดนะไปถูกมือมันก็กัดมือเจ็บแหละ นับภาษาอะไรกับรากพืชอ่อนๆนะครับซึ่ง เป็นสีเป็นรากรากฝอยนะซึ่งมันจะกินเป็นตัวที่ดูดน้ำดูดอาหารของพืชเนี่ยถ้าหากไปเจอ สภาพดินที่เป็นกรดนะรวมทั้งความเค็มด้วยปุ๋ยมีความเค็มถ้าบางคนเคยเอามาแตะลิ้นก็จะรู้ว่ามันมีความเค็มสูงนะในกรณีปุ๋ยเคมีนะฮะซึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาสำคัญนะฮะที่ทำให้ระบบรากพืชเนี่ยมันเสียหาย อันนี้เป็นโดยเฉพาะในช่วงที่มีฝนตกหนักนะครับในเขตภาคตะวันออกและเขตภาคใต้เนี่ยทำให้ ดินมันอุ้มน้ำ แล้วก็ ดินมันเหมือนมันสภาพหายใจไม่ไม่ไม่ได้หายใจคืออากาศผ่านไม่ได้มันยิ่งแสดงความเป็นกรดออกมาชัดเจน นะอันนี้ก็เลยทำให้เกิดเชื้อตัวหนึ่งก็คือเป็นเชื้อกลุ่มเชื้อราไฟทอปธอราเนี่ย จริงๆมันมีรามีหลายชนิดแต่ไฟทอปธอรานี่ไม่ถือเป็นรานะแต่ก็เป็นเชื้อที่ลักษณะคล้ายๆรา นะเขาเรียกราน้ำคือมันสามารถ ที่จะเคลื่อนไหวได้เร็วเคลื่อนตัวได้เร็วสามารถ ผ่านทางรากมันยิ่งถ้าหากรากเป็นแผลจากการที่ดินมันเสียหรือไปถูกความเค็มของปุ๋ยเคมีเนี่ย เขาเรียกรากมันก็จะเบิร์นเน่าง่ายมันก็จะเกิดการติดเชื้อแล้วก็มันตัวมันอ่ะมันเคลื่อนคล้ายๆเหมือนสเปิร์มเลยแหละก็เคลื่อนขึ้นมาที่ต้นนะก็แสดงอาการการเน่าของรากเน่าโคนเน่า แสดงต้นเน่ารวมทั้งแสดงอาการถึงใบถึงยอดเลยนะ อันนี้ก็เกิดจากการที่สภาพเชื้อตัวนี้มันชอบสภาพความเป็นกรดและสภาพน้ำขังแฉะ นะ นั้นเราบริษัท เอส ที ก็เลยพัฒนาสินค้าเพื่อตอบโจทย์ โดยการ ใช้วัสดุ ที่เป็นมี พี เอช สูงนะมีความเป็นกรดเป็นด่างสูง นะก็คือ พี เอช อยู่ประมาณสักสิบถึงสิบเอ็ดนะครับเพราะปกติวัสดุปูนทั่วไปที่เขาใช้แก้ปัญหา เพื่อการฆ่าเชื้อนะก็คือพวกปูนเผาปูน ปูนเนี่ยมี สามสี่ ประเภทนะปูนที่ใช้กันอยู่หลักๆที่เอามาจากภูเขานะแถวลพบุรีสระบุรีก็คือพวกปูนขาวเขาเรียกดินมานนะคือแคลเซียมคาร์บอเนต แต่ปูนชนิดนี้ก็มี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 ความสามารถในการสันดาบนะคือมีสภาพ พี เอช ไม่สูงนะมันเป็นลักษณะผสมดินอยู่ นะอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกอันนี้เขาเรียกดีเขาก็เรียกดินมานอีกกลุ่มนึงคือเขาเอากลุ่มดินมานเนี่ยเอาไปเผา นะหรือใช้ปูนลักษณะเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยเอาไปเผา ก็เป็นเขาเรียกเป็นปูนเผาก็เป็นแคลเซียมออกไซด์ตัวนี้มี พี เอช สูงนะแต่ก็ต้นทุนค่อนข้างจะสูงนะครับ ปูนลักษณะนี้จริงๆจะมีอัตราการสันดาปที่ดีแต่ก็ไม่ค่อยคงตัวเพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาน้ำส่วนใหญ่แล้วเวลากระบวนการผลิตเนี่ยก็จะเอาน้ำไปสเปรย์พอสเปรย์ในปูนที่ร้อนเนี่ยมันก็จะทำให้ปูนแตกมาแต่ โมเลกุลของปูนเนี่ยก็จะถูกอมน้ำไปก็จะกลายเป็นเขาเรียกแคลเซียมไฮดรอกไซด์ นะเขาเรียกเหมือน เอ่อเป็นเป็นเป็นไฮเดรตไลม์นะคือเป็นกลุ่มปูนชนิดหนึ่ง นะซึ่ง ก็มี พี เอช drop ลงมาส่วนหนึ่งอันนี้ก็มีการใช้วัสดุลักษณะนี้ ในวงการเกษตรเพื่อ พี เอช ประมาณสักเก้า แล้วรวมทั้งวัสดุปูนชนิดอื่นนะอย่างเช่นพวกโดโลไมต์อะไรเนี่ย จนเป็นที่ นิยมของเกษตรกรก่อนนะเนี่ยมันมีการพัฒนาเป็นทั้งรูปเม็ดรูปผงนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามสังเกตเห็นว่าอัตราการใช้ของ กรมพัฒนาที่ดินนะกรมวิชาการก็กำหนดวัสดุปูนเนื่องจาก พี เอช มันมันมันไม่สูงพอมันก็มีอัตราการใช้ที่สูงมากเลยบางทีกำหนดไว้ถึงประมาณห้าร้อยกิโลกรัมหกร้อยกิโลกรัมต่อไร่ในกรณีโดยเฉพาะถ้าหาก พี เอช ของดินน่ะมันมันลดลงมามากๆลงเหลือประมาณสักสี่กว่าๆห้า พี เอช ของดินที่เหมาะสมควรจะประมาณสัก ห้าจุดห้า ขึ้นไปนะเป็นถึงประมาณ เจ็ดจุดห้า อะไรประมาณนี้ นะซึ่ง ในกรณีที่ มีการทำเกษตรอย่างต่อเนื่องมีสภาพน้ำขังมีการใช้ปุ๋ยเคมีต่อเนื่องดินเริ่มเสียเสื่อมสภาพมี พี เอช ค่อนข้างจะเป็นกรดนะก็คือ พี เอช ต่ำกว่าประมาณห้ากว่าๆลงมา จริงๆถ้าถ้านับต่ำกว่าเจ็ดนี่ก็ถือว่าเป็นกรดแล้ว แต่จริงๆในวงการเกษตรที่เป็นปัญหามันก็ระดับประมาณ ห้าจุดห้า เนี่ยลดลงมาเนี่ยมันจะเป็นสภาพที่เป็นกรดที่ถือว่าเป็นกรดรุนแรงโดยเฉพาะบางบางที่เนี่ยมันถึงมา สี่จุดห้า ซึ่งอันเนี้ย กรณีที่ดินเป็นกรดจัดเนี่ย มันทำให้ความสามารถในการดูดสารอาหารธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมของพืชเนี่ยถอยลงไป นะ นะรวมทั้ง สารบางตัวเนี่ยอย่างเช่นฟอสฟอรัสเนี่ยก็อาจจะสร้างความเป็นพิษ นะมีปฏิกิริยาเป็นพิษได้ซึ่งจริงๆก็จะ สร้างปัญหาต่อพืชส่วนหนึ่ง นะอันนี้อันนี้ก็จะทำให้มันเกิดสภาพเสื่อมที่หรือการเขาเรียกว่าการเบิร์นที่รากซึ่ง ทำให้มันอ่อนแอแล้วก็เป็นแผล ซึ่งถ้าหากมีเชื้อไฟทอปธอราเกิดการระบาดอยู่ในบริเวณนั้นมันก็จะติดได้ง่าย นะโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนะช่วงน้ำขังเนี่ย นะซึ่งเชื้อประเภทนี้ก็ไม่ตายง่ายๆพอผ่านหน้าแล้ง มันก็ยังคงความเป็นสปอร์อยู่นะอยู่ในดินนะพอเวลาความชื้นหรือต้นพืชอ่อนแอก็กลับมาใหม่ นั้นวิธีการเรารู้ถึงว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยการที่มันเป็นวัสดุที่มีควรจะใช้ก่อนฤดูฝนนะฮะ ตัวปุ๋ยอัลคาไลน์ เค พลัส เนี่ยคือ ควรจะใช้ในช่วงก่อนฝนเพราะว่าเรารู้ได้ว่าฝนมาเนี่ยโอกาสดินจะชื้นแฉะสูงเราก็กำหนดปริมาณน้ำฝนไม่ได้อยู่แล้ว นะซึ่งจะทำให้เป็นการป้องกันปัญหาของไฟทอปธอร่า ได้เพราะว่าไฟทอปธอร่ามันไม่ชอบสภาพความเป็นด่าง และตัวนี้มี พี เอช ถึงประมาณสิบเอ็ดนะฮะในขณะที่ปูนทั่วไปเนี่ยมี พี เอช อยู่ประมาณสัก แปด เก้า นั่นนั่นไม่แปลกที่เขาใช้อัตราการที่แนะนำกันใช้ถึงประมาณห้าร้อยกิโลกรัมซึ่งคงไม่สะดวกสำหรับชาวสวนแต่เนื่องจากปุ๋ยได้มีอัตราการสันดาปสูงเพราะว่า พี เอช มันสูงก็มีการสามารถใช้ได้ต้นหนึ่งก็ใช้ประมาณได้ถ้าต้นเล็กๆก็ใช้แค่ประมาณครึ่งกิโลถ้าต้นใหญ่ๆอาจจะสองโลสามโล นะเป็นเป็นวัสดุที่ควรจะ ควรจะมีการใช้ในในช่วงที่ป้องเอ่อเขาเรียกอะไรหว่านก่อนฤดูฝนนะฮะหรือในพื้นที่ที่มีอาการของการติดเชื้อไฟทอปธอร่าแล้วเนี่ยนะเพราะว่าปูนวัสดุตัวนี้มันเกิดจากวัตถุดิบร่วมกันประมาณสัก สี่ห้า ชนิดนะ ซึ่ง วัสดุบางตัวเนี่ยมันเป็น กลุ่มพวกขี้เถ้าซึ่งทำให้ที่เป็นลักษณะพิเศษขี้เถ้าเพชรเนี่ย พี เอช สูงแล้วมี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 แร่โพแทสเซียมเป็นธาตุอาหารหลักอยู่สูงด้วยรวมทั้ง กลุ่มพวกซิลิก้า กลุ่มแคลเซียมกลุ่มพวกสังกะสี นะธาตุเสริมบางส่วนนะติดแต่ที่มีเยอะก็คือมีโพแทสเซียมอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะมีแคลเซียมอยู่ประมาณสักสามสิบ แล้วก็มีซิลิก้าอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่ง แร่ที่ที่พูดถึงเราเนี่ยมีส่วนสำคัญต่อเรื่องการทำให้เซลล์ของพืชเนี่ยมัน ขยายตัว ด้วยความแข็งแรงเอาอย่างนี้เพราะว่าแคลเซียมเนี่ยเป็นเป็นองค์ประกอบสำคัญของ cell wall คือเซลล์ของพืชนะ นั้นจริงๆโพแทสเซียมก็มีผลเรื่องการออกดอก นะเรื่องการเคลื่อนตัวของอาหารในในต้นพืชนะ และการได้ปูนในวัสดุตัว K ในที่อยู่ในตัวโพแทสเซียมที่อยู่ในวัสดุ ตัวอัลคาไลน์ K plus เนี่ยเป็นเป็น K ที่อยู่ในรูปของซัลเฟตนะซึ่ง ไม่มีความเค็มไม่เหมือนกลุ่มพวกเขาเรียกม็อบคลอไรด์ที่ที่พัฒนามาจากปุ๋ยเคมีศูนย์ศูนย์หกสิบเนี่ยอันนี้จะใช้วัสดุตัวนั้น อันนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ที่แนะนำให้ชาว ชาวสวนนะฮะลองเอาไปทดลองใช้ดูนะไปแก้ปัญหาไปไปป้องกันนะคืออย่าให้ปัญหามันเกิดขึ้นมาดีกว่าเพราะว่าเรื่อง ไฟทอปธอร่าเนี่ยเป็นเรื่องซีเรียสนะฮะ ท่านท่านกำลังทุเรียนกำลังออกลูกได้เงินเนี่ย อายุสิบปีสิบสองปีสิบห้าปีก็มีอาการตายยืนต้นแล้วทั้งที่จริงๆทุเรียนดูแลดีๆมันควรจะอายุตั้งสี่ห้าสิบปีก็ทำได้นะครับและปัญหาสำคัญของทุเรียนก็คือระบบราก และปัญหาของระบบรากคือการที่มันเป็น มันการใช้เคมีต่อเนื่องมาอันนี้ก็แก้ยากวิธีอย่างหนึ่งคือการขับพิษ หรือความเป็นกรดของที่มันสะสมในดินเนี่ยด้วยวัสดุอัลคาไลน์เคลพลัสนะฮะตาทหารดินอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ